แต่ว่าสำคัญอย่าลืมนะ ยังย้ำอยู่ทุกครั้งการดาวน์โหลดนั้นต้องดาวน์โหลดผ่านนี่ค่ะ
ฮะ
Google Play หรือว่า App Store อย่าไปกดลิงก์ใน
ค่ะ
Facebook หรือว่าลิงก์ที่มาผ่านทาง SMS เพราะว่าอันนั้นน่ะมิจฉาชีพแน่นอนตัวจริง
ฮะ
หลายคนกังวลใจเรื่องของมิจฉาชีพผ่านทางแพลตฟอร์มพวกนี้ เราย้ำเตือนทุกครั้ง แต่มันก็มีมิจฉาชีพอีกรูปแบบหนึ่งคุณอาม
ที่บุรีรัมย์ค่ะที่บุรีรัมย์เนี่ยนะคะชาวบ้านบางคนเนี่ยจะลงทะเบียนผ่านแอปแต่ว่าลงไม่เป็นก็จะมีมิจฉาชีพนี่แหละค่ะบอกว่าไปช่วยลงทะเบียนให้นะแต่ว่าเสียค่าบริการครั้งละ500ถึง 1,000 บาทค่ะวันนี้เราก็เลยได้เห็นภาพบรรยากาศที่เทศบาลเมืองชุมเห็ดบุรีรัมย์นะคะเขาส่งเจ้าหน้าที่ไปเปิดจุดรับบริการลงทะเบียนแอปทางรัฐให้กับประชาชนในทุกหมู่บ้านเลยไม่ต้องเดินทางเข้าเมืองนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้พบมิจฉาชีพออกมาตระเวนรับบริการลงทะเบียนให้กับคนทั่วไปตามหมู่บ้านค่ะนายกเทศบาลเมืองชุมเห็ดค่ะร้อยตำรวจเอกสมชายภิรมย์ชาติเปิดเผยค่ะว่าหลังจากที่ก่อนหน้านี้รัฐบาลก็เปิดให้ประชาชนลงทะเบียนและประชาชนบางคนก็ลงทะเบียนไม่เป็นหรือไม่มั่นใจเกรงว่าจะถูกมิจฉาชีพหลอกลวงซึ่งได้เปิดหลายจุดนะคะเช่นธกส.ในพื้นที่ธนาคารกรุงไทยเป็นต้นค่ะส่วนตัวมองว่าชาวบ้านต้องเดินทางออกไปยังตัวเมืองค่ะหลายพื้นที่ก็อยู่ไกลไม่มียานพาหนะประกอบกับก็อาจจะสร้างภาระให้กับเจ้าหน้าที่ธนาคารนะคะยังจะทราบข่าวว่าตอนนี้มันมีกลุ่มคนตะเวนขอให้บริการลงแอปทางรัฐให้กับประชาชนโดยเขาจะเรียกเก็บค่าบริการครั้งละ500ถึง 1,000 บาทค่ะการกระทำดังกล่าวของคนกลุ่มนี้เชื่อว่าไม่ได้มีความหวังดีเลยและอาจจะต้องการอะไรมากกว่าการรับจ้างลงทะเบียนก็ได้ค่ะ
ท่านผู้ชมที่รักและเคารพกับวันนี้เทศบาลเมืองเชียงใหม่ของเรานะครับโดยกับผมร้อยตำรวจตรีสมชาย พินมชาติและจัดกิจกรรมโครงการพัฒนานะครับระบบสุขาภิบาลในหมู่บ้านและก็ลงนะครับลง ดิจิทัลพาเลทนะครับซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาล ซึ่งวันนี้ทางเทศบาลเราได้ให้ความสำคัญในเรื่องนี้เพราะว่าเป็นนโยบายของรัฐอาจจะเกิดขึ้นได้ในขณะนี้ทราบว่า เรามิจฉาชีพก็กำลังนะครับรับจ้างในการลงระบบ เพราะฉะนั้นเราจึงลงมาประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องในชุมชนเราได้รับทราบว่านี่คือนโยบายของรัฐและเราโดยเฉพาะยิ่งเทศบาลนะครับเรามีเจ้าหน้าที่ที่จะดูแลพี่น้องประชาชนในทุกเรื่องทุกด้านเพื่อให้พี่น้องได้รับเงินนะครับตามนโยบายของรัฐบาล 10,000 บาทนะครับซึ่งวันนี้เราก็ได้ลงพื้นที่ในบ้าน ผมนิมิตครับหมู่ที่ 22ตำบลและเราก็จะจัดเจ้าหน้าที่ลงให้บริการพี่น้องประชาชน
ก็หลังจากนี้ทางเทศบาลจะเตรียมพร้อมนะคะที่จะเข้าไปช่วยให้บริการประชาชนลงทะเบียนก๊อก2ค่ะกรณีที่ไม่มีโทรศัพท์แบบสมาร์ทโฟนนะคะโดยจะลงพื้นที่ให้บริการถึงบ้านเหมือนกันค่ะเพราะว่าถือเป็นหน้าที่ของทางเทศบาลด้วยต้องไปดูแลความเดือดร้อนของประชาชนค่ะ
นะย้ำอีกครั้งนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมไม่คิดจะลงอยู่แล้วไม่ว่าจะด้วยเหตุใดๆก็ตามก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
แต่สำหรับใครที่จะลงขอให้ลงทะเบียนผ่านแบบที่น้องมวยว่าเมื่อกี้คือผ่านทาง
ค่ะ
App Store
ค่ะหรือว่า
ค่ะ
และ Google Store เท่านั้น
Google Store ค่ะ
แล้วก็ขอชมไปยังท่านนายกเทศมนตรี
บุรีรัมย์
นายกเทศบาลเมืองชุมเห็ดด้วยเห็นไหมคนทรงเนี้ยเขาจะฉลาด หล่อเห็นไหม ทำดีครับคืออย่างน้อยๆก็ปิดช่องทางมิจฉาชีพปิดช่องทางการรั่วไหลโดยไม่รู้ตัวและที่สำคัญที่สุดปิดช่องทางที่ประชาชนจะหลงเผลอไผลไปกดไอเขาเรียกอะไรนะแอป call center ที่มันหลอกอะให้ลงนะ ถ้าเทศบาลอื่นจังหวัดไหนทำอย่างนี้ส่งมาก็ได้เราช่วยประชาสัมพันธ์คือถ้าใครอยากจะลงก็ต้องทำแบบนี้ง่ายที่สุดไปถึงบ้านแต่ถ้าไม่ลงไม่มีปัญหาครับผมก็ยังไม่รู้เลยว่าผมจะลงหรือเปล่านะฮะ
นะคือต้องให้เจ้าหน้าที่นี่แหละนะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่าให้ใครที่มันเป็นมิจฉาชีพเนี่ยแฝงเข้าไปในชุมชนในหมู่บ้านของตัวเองนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่ง จะได้ถึงใจทุกประเด็นอินเทรนด์ทุกสถานการณ์กับข่าวเด่นทั่วไทยเร็วลึกครอบคลุมทั่วไทย